สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับเมื่อคืนนะครับแอดมินก็เดินทางไปถึงประมาณเกือบๆสองทุ่มถึงบ้านโนนสแบงนะครับก็ เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากแฟนคลับอย่างแน่นอนที่รับปากกันไว้นะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นอบอุ่นนะครับคนเยอะมากนะครับเวทีสวยสุดตะการตานั่นก็คือในเรื่องของเวทีอันนี้แอดมินยอมรับว่าถูกใจแอดมินมากนะครับมันก็ออกมาในคอนเซปต์เหมือนสตูนะครับแอดมินเชื่อว่าคนที่วางแผนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่คงจะวางแผนให้เวทีเนี่ยมันเหมือนสตูนะครับโดยใช้พื้นสีดำแล้วก็จอ แอล อี ดี นะครับขนาดใหญ่เนี่ยไว้อยู่ด้านหลังแล้วก็อยู่เต็มไปหมดสวยงามจริงๆนะครับสิ่งที่ได้เปรียบวงอื่นๆนั่นก็คือในเรื่องของอาจารย์นักดนตรีที่แอดมินพูดแล้วนั่นก็คืออาจารย์นักดนตรีเนี่ยไปอยู่ด้านข้างนะครับมันถึงทำให้เวลาเรามองจากด้านล่างขึ้นไปบนเวทีมันไม่บังทัศนียภาพนะครับของนักดนตรีที่มาบังจอด้านหลังหรือบังงานโชว์นะครับดูงานโชว์ดูแดนดูศิลปินเนี่ยมันก็จะไม่เห็นนะครับมันก็จะเห็นความสวยงามแบบเต็มๆเลยนะครับเหมือนโอ้โหเหมือนคอนเสิร์ต แบบใหญ่ๆหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น on tour แอดมินในส่วนตัวของความคิดของแอดมินนะถ้าเป็น on tour กทมถ้าบอสบอยจัดเวทีแบบนี้แอดมินรับรองว่าปังอย่างแน่นอนเพราะว่าไป on tour เนี่ยมันก็ไม่ได้ลำเรื่องอยู่แล้วดังนั้นถ้าได้จอแบบนี้ คอนเซปต์แบบนี้นะครับถ้าไป on tour เนี่ยบอกเลยว่าปังสุดๆสุดยอดเลยนะครับหรือว่าแม้แต่ ถ้าบนเวทีประจำนะครับถ้าแถวอีสานหรืออะไรลำเรื่องเนี่ยถ้าจอใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เสริม ฉากนะครับเข้าไปนิดหน่อยอันนี้ก็สวยเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศของบอสบอยนะครับกับซอแอนบนเวทีงานโชว์สวยมากคนหน้าเวทีนี่เยอะสุดๆเลย
หัวหน้าบอยศิริชัย สวัสดีครับ เสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ ทั้งเธอโชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไรรอยราคินต่อให้องค์อินยังเธอหลงจงเพอคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจะห้ามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินฉันเธอชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจะห้ามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน งามตาคิ้วคางอาบงสะอางโซพินใครได้เจอชมชินคงบินด้วยความงาม ดังดอกฟ้าเด่นดังดาราวันฟ้ายามได้ใกล้ชมชายใจแทบจะวายตามเธองามเหลือลายจนใจเหลือจะห้ามรักเหลือคนงามเหมือนไฟลามหัวใจจนเธอชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจะห้ามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน ถ้าหากใครได้ครองดวงใจยุพิน ดังหนึ่งได้ทรัพย์สินทั่วโลกมารวมกัน คงสุขสมอิ่มเอมอารมณ์ทุกวัน ยามหลับคงฝันหวานรักมันไม่ห่างเห มีแฟนที่สวยสวยยิ่งรวยรถเสน่ห์กล่อมให้นอนเปลร้องเพลงคลอหวานใจ จังเธอชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกิน รักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน โอ้ดอกไม้จากแดนวิไลร้อยพัน ไม่เท่าแฟนของฉันงามเกินกว่าใดใด ดังดอกฟ้าจากแดนดาราแสนไกล ใครชาติต่างหลงไหลยามได้เจอนวลนางงามจริงเจ้าสาวเอ๋ยงามเอ๋ยเหลือจะอ้างชมเอ๋ยสะอางของแม่นางใจไหล ช่างเถิดโชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจะห้ามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดคืนเพียงจะกลืนเธอกิน
ยังช่วยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักคราวก่อนนั้นเคยรันจวนก็ระยิบกันเคยสุขเคยฝันชิดเชยชวนหากกระสุดกระตรวนน้ำลมอย่าพวนรักกันกัน ฟังคุณพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากรักมาจำนำ แต่ผู้คนไม่จำไม่สุดไม่จำช้ำใจพัน คอยทุกคืนวันเวียนเพียนพันให้มาคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนต้องนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมผู้ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกอกกันลมเคยสุขเคยสมแสงอาวรณ์ใจเราร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวดายจงเอ็นอยู่ใจ ใครเฝ้า หลงคอย วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนต้องนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกตกละลงเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจเราร้อนนอนกอดหมอนพี่รายเอ็นจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลง คอย
บรรยากาศไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ แต่ติดตามคลิปต่อไปใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับงานโชว์บนเวทีของบอสบอยซอแอน แล้วก็ความน่ารักมีให้ดูให้ชมนะครับ ในคลิปหน้ามีช็อตเด็ดนะครับ ให้ดูอย่างแน่นอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรนะครับ